สวัสดียามมื้อเช้าครับ ของวันที่ 11 ตุลา 2564เนาะครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องเกษตร ทตอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เกษตร ทตก็สิพามาเบิ่งข้าวนาโยนเนาะครับข้าวเหนียวนาโยนครับ มาเบิ่งว่า ข้าวมีพัฒนาการจังใดแน่เนาะครับสำหรับข้าวนาโยน ตอนนี้ข้าวก็เริ่มสิออกฮวงเนาะครับ เริ่มออกฮวงกันแล้ว อีกประมาณ 6-7 มื้อน่าที่ออกเต็มครับพี่น้อง น่าจะออกเต็มเต็มนาเนาะ ส่วนฝั่งซ้ายนี่ เป็นข้าวมะลิเนาะครับข้าวมะลิ ข้าวมะลิฝั่งขวาฝั่งนี้ก็เป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียว ข้าวก็เริ่มออกฮวงแน่แล้วครับ อันนี้ก็ ข้าวนี่บ่สามารถติดใส่ปุ๋ยทางดินได้เลยนะครับ ปีนี้ เพราะว่าเกิดจากฝน ปริมาณฝนตกครับตกดุแล้วก็มันเฮ็ดให้บ่สามารถที่ใส่ปุ๋ยทางดินได้เนาะครับพี่น้อง เพราะว่าเวลาตกมายามใดเนาะฝนตกมายามใดครับ น้ำที่ไหลมาจากในบ้านนะครับ ในบ้านในตลาดทั้งหมดครับ ในบ้านในตลาด มันจะไหลลงมาในนาเนาะครับพี่น้องตกมาแล้วมันก็ไหลลงมาในนา น้ำก็สิลวดคูอยู่ตลอดเวลาครับน้ำก็สิลวดคูอยู่ตลอดเวลา เลย บ่สามารถที่ใส่ปุ๋ยทางดินได้เนาะครับพี่น้องใส่ปุ๋ยทางดินได้ ผมก็เลย อาศัยว่ามาฉีดทางใบเอาเนาะฉีดทางใบกระตุ้นเขาเป็นประจำเอาครับ ปุ๋ยที่ผมฉีดเป็นประจำเนาะครับพี่น้องก็คือปุ๋ยหมักจากป่าเนาะครับปุ๋ยหมักจากป่า ผมหมักแบบใดเนี่ยเนาะพวกที่ปุ๋ยใส่หมักนะครับ ก็มีรกหมูปลาแล้วก็ นมเปรี้ยว2 ขวดครับ นมเปรี้ยว2 ขวด แล้วก็ EM พอดอ2ครับแล้วก็กากน้ำตาลเนาะหมักรวมกันเข้าไป หมักไว้2 เดือนก็ใส่ได้แล้วครับใส่ได้ทั้งข้าวทั้งอ้อยทั้งมันนะครับพี่น้องแล้วก็พืชสวนต่างๆครับสามารถฉีดได้ครับฉีดพ่นทั้งใบได้ ข้อดีของมันคืออย่างเนาะพวกปุ๋ยหมักซุ้มเนี่ยครับ ใน ปุ๋ยหมักนั่นมันจะมีไขโตซานเนาะครับพี่น้องไขโตซานแล้วก็ พวกกรดอะมิโนที่ได้มาจากการหมักปลาเนาะ ได้มาจากการหมักปลา มันจะเฮ็ดให้ข้าวเฮานะครับ ข้าวเฮาหรือว่าพืชเฮาที่เฮาฉีดเข้าไปนะครับมันไปกระตุ้นเซลล์ครับ และไปขยายเซลล์ของพืชเนาะครับขยายเซลล์ของพืช อย่างเช่นข้าวนี่ มันจะเฮ็ดไปขยายเซลล์ของรากข้าวเฮานะครับ รากข้าวเฮามันจะแข็งแรงครับพี่น้องแข็งแรงแล้วก็หากินได้เก่งมันนะครับ เพราะมันแข็งแรงหากินได้เก่งแล้วมันก็ที่ไปสร้าง โครงสร้างต้น ของพืชเฮานะครับเช่นข้าวผมฉีดข้าวสิ เพราะหากมันแข็งแรงลำต้นก็แข็งแรงครับ แล้วพวกใบพวกหยังเสียครับใบเขาเสีย ก็ที่แข็งแรงปลอดโรคครับบ่มีโรคมีภัยมากวนเนาะ มีโรคมีภัยมากวนพอออกห่วงขึ้นมานี่ห่วงก็ที่เต็มดีครับ ลดปัญหาเขารีบได้ครับลดปัญหาเขารีบได้สำหรับพวกกัน ปุ๋ยหมักปลานะครับเพราะว่ามันมี พวกไคโตซานเนาะพวกไคโตซานครับเพื่อไปกระตุ้นเซลล์ของพืชนะครับ แล้วก็ เขาสังเกตเบื้องเขาผมจะบ่ล่มเลยครับพี่น้องจะบ่ล่มเลย ถึงออกหวงจนแก่แล้วก็บ่ล่มครับ บ่ล่ม ปีที่แล้วผมใส่เขาหน้าปัง เขา4 เดือนกับบ่ล่มคือกันครับปกติของคนอื่นที่ล่มเนี่ยเวลาอันนั้นนะครับ ของผมนี่เพราะผมฉีดกระตุ้นตั้งแต่ผมว่านไปได้10 มื้อนี่ผมฉีดแล้วครับสำหรับเขาเนาะ ฉีดแล้วมันไปกระตุ้นครับกระตุ้นให้ลำต้นมันแข็งแรงเนาะครับเขามันจะบ่ล่มครับบ่อ่อน โรคภัยก็บ่ค่อยมีครับโรคเพลี้ยโรคหยังก็บ่มารบกวนครับพี่น้องบ่มารบกวนเลย จังใดก็ฝากพี่น้องลองไปเฮ็ดใส่เองในครัวเรือนนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันจะได้ลดต้นทุนเนาะอันดับแรกเลยก็คือลดต้นทุน แล้วมันก็ใส่ได้ผลจริงครับแต่ว่าขอให้พี่น้องนั้นขยันไปฉีดเนี่ยจากน้อยฉีดจาก2 อาทิตย์เที่ยนึงก็ได้ครับ2 อาทิตย์เที่ยนึงก็ได้แต่ว่าสำหรับผมนะผมฉีดทุกอาทิตย์เนาะ บ่ว่าเขาว่ามัน เวลาผมว่างเนี่ยผมก็ไปฉีดทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ครับ ฉีดเป็นประจำประจำนะครับอันนี้ก็เริ่ม จี้ซอดขึ้นหลายแล้วครับเขาน่าจะ ประมาณ10 มื้อประมาณ10 มื้อน่าจะออกเปิดครับน่าจะออกเบิดเนาะ เพราะว่าอีกอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมมาถ่ายอีกรอบนึงนะครับมาถ่ายให้พี่น้องอีกรอบนึง อันนี้ก็เอามาให้เทียบกันเบื้องนะครับมันยังบ่ทันเห็นบันไดเนาะบ่ทันขึ้นซอดบันได กับพร้อมที่ออกครับกับพร้อมที่ออก อันใดเขาต้นใดสมบูรณ์ก่อนก็ออกก่อนเนาะครับพี่น้องก็ออกก่อน นี่ครับ บ่มีโรคมารบกวนแล้วครับพี่น้องบ่มีโรคมารบกวนพร้อม แล้วเข่าผมก็ยังเขียวอยู่ตลอดเวลานะครับเนี่ยยังเขียวอยู่เลย ทั้งๆที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินจักเม็ดเลยครับเพราะว่าบ่มีโอกาสที่ได้ใส่เลย เพราะว่าฝนตกอยู่ตลอดเนาะ ฝนเพิ่งเซาตกไปบ่ทันพอ2 อาทิตย์ดีนะครับพี่น้องบ่ทันพอ2 อาทิตย์ดี กะมันเลยเวลาในการใส่ปุ๋ยแล้วเนาะครับพี่น้อง เลยเวลาในการใส่ปุ๋ยทางดินแล้วเฮากะ ปล่อยไปเลยปล่อยไปตามเลยไปเลย เพราะว่าเฮามั่นใจในการฉีดปุ๋ยทางใบไปแล้วเนาะ นี่ครับ มีอย่างมาแชร์ประสบการณ์กันก็ฝากพี่น้อง มา คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับบ่ซั่นก็โทรมาถามผมเลยก็ได้ เดี๋ยวผมที่ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ พี่น้อง สามารถโทรมาคุยกันก็ได้เรื่องปุ๋ยบ่ว่าเรื่องปุ๋ยหรือว่าวิธีการฉีดเวลา หรือว่าวิธีการเฮ็ดปุ๋ยในขั้นตอนการเฮ็ดเนาะ ว่าปริมาณเขาใส่ประมาณเท่าใดเนาะครับพี่น้องปริมาณเท่าใด เพราะว่าพี่น้องหลายท่านเพิ่นอยากเห็นผลผลิต ของข้าวนาโยนว่ามันตีได้ปริมาณส่ำใดเนาะครับพี่น้อง ปริมาณส่ำใด แล้ว ผลผลิตมันจะดีบ่ ประมาณนี้แหละครับ แต่ข้อดีของข้าวนาโยนหนึ่งเลยก็คือบ่มีหญ้าเนี่ยครับ เพราะว่าเขาก็เปรียบเสมือนเขากับ ดำนาเอาเองเนาะดำนาเนาะ เหมือนข้าวนาดำนะครับ มันจะบ่มีหญ้าเนาะ มีกะติมีบ่หลายครับ มีปนๆกันเนี่ย กับบ่คือข้าวนาหว่านตมเนาะ ข้าวนาหว่านตมนี่บ่ต้องห่วงครับหญ้าหลายครับ แต่สำหรับข้าวนาโยนกับข้าวนาดำนี่ที่มีหน่อยครับ มีเป็นส่วนหน่อยเนาะสำหรับหญ้าเนาะ จังใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เกษตร ทตให้นำแน่นะครับพี่น้อง แล้วก็เพจ Facebook เกษตร ทตนี่แหละครับ ฝากน้ำเนี่ยช่องน้อยๆครับช่องน้อยๆฝากดูแลน้ำเนี่ยครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชมคลิปผมเนาะ นี่ก็ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ